วิ่งได้ไหม
เฮ้ยยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยน้อง
นี่น้องเบตันมาหาน้องชามินครับ
มาเร็ว
เอ้ยอีอีอีใส่สุดเท่แต่ว่า ว่าแมันอีพอใส่สุดเจ้าสิ น้องสีลมนี่ลูก
คนเด็ก
มีทุกยี่ห้อไหม
มีทุกยี่ห้อมีทั้งกลางทั้งเด็กทั้งเล็กเลย
นี่น้องนี่นาบูนะ
เอาอายกันเลย
โอ้โอ้น้องจะร้องเหรอน้องไม่กล้าร้องหรอก
เอา
น้องไม่กล้าร้อง
เดี๋ยวไปหาพอเจอ
น้องไปหาพ่อเหรอ หาป๊าป๊าเร็ว
เอาเพลงอะไร
ไปหาป้าป้าอ้วน
อืม
เฮ็ดปากอีหยังไงนี่หมอหน่อย
เราจะไปอีเบล อันเมื่อคืนเดี๋ยวมาเจอของเจ็บท้องก็เลยมามึงเป็นสติ้ง เฮ็ดแตกเอาโอวันแล้วกันเนี่ย
บอกมาแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้น้องยังหน้าตายังน้องยัง
ๆหมอนี่ก็บ่ยิ้ม นี่
ว่าไอ้ว่าใหญ่
น้องกินปลาไหม
มาแล้วนะครับไรมือ
น้องกินปลาไหม
ไปยองน้องเร็วไปยองน้องกระบะเร็วไป ไปยองน้อง กินปลาไปส้นน้องกินปลาไป มันจะคว่ำเด้อมันจะคว่ำเด้อ
นี่น้องดูนี่ เลย ปลาเต็มเลย นี่นี่นี่ ว้าย ทำไมน้องไอล่ะ
น้องสามารถทำลายตัวเองไง
แก้มน้องเป็นไรทำไมเป็นผื่นอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มากับใครครับ
น้อง
เอากับแม่กับปาครับ
อ๋อ แม่พักอยู่ไหน
แม่พักอยู่รีสอร์ทครับ
โอ้ อยู่ปไหนอ่ะ
ป.6 ครับ
ป.6โอ้จะจบแล้ว
จังว่าใหญ่
ปีหน้าอยู่ม.1 อะ
น้องมาสั่น
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว นี่ครับเป็นบรรยากาศบ้านพัก
ทำไมวันนี้ยอมไปกับพี่อายวะ
<laughs> มือไห้เหรอ
แต่งหน้าแล้วจำไม่ได้
เนี่ย
ไปหาป้าไหม หาป้า
เออบ้าน
ไปขี่รถเล่นกับพี่อายไหม
ไปไหม
มาหาป้า เฮ้ย
เป็นน้ำหลางหล่นเยอะหลางเนี่ยไม่ฝนตกตลอดเลยเว้ย
ผมก็คือกันล้างปุ๊บออกจาก
ล่างนี่ล่างนี่มือเดียวมือต่อมาฝนตกสั่ง
ออกจากเตียนมากขี่แล้ว
มันมามันจีวิโลไหมแม่ ไอเบล อันอายบ่ใหญ่ที่อายเอาเจ้าคนก็ได้ประสันแล้วว่ะ
ตี
เป็นบ้าตายแล้ว
ตาอีหยังบ่
เออ
เขาบ่มีอารมณ์อย่ากวน
ยิ้มแม่ตี้
เขาบ่มีอารมณ์นั่น
หาวหวานเนี่ย
เขาไม่มีอารมณ์ เขาไม่มีอารมณ์
ไปไปยามั้ง
ย่าโทรมาแล้วมื้อเช้า ย่าโทรมาแล้ว ยายพูดยังไงอยู่ สุสิพากลับอุบลเมื่อใดว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ ไก่มันแข็งหุ่นล่ะซั่นเถอะ สิไปยี่รถหัวฟันหัวเพียงตัวสิฮอด
จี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  จังได๋ก็ต้องเมือ
โอ้ย เออ จังเสียไปนี่แม่